ถ้าเรารูปหน้ากลมต้องเลือกแว่นทรงเหลี่ยม แล้วถ้าเรารูปหน้าเหลี่ยมต้องเลือกแว่นทรงอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกสาวๆรูปหน้านี้กันเยอะมากและมี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ยกมือนั่นก็คือรูปหน้ารูปหน้าไข่นะคะ ใครที่รูปหน้านี้บอกเลยว่าโอ้โห เป็นที่น่าอิจฉาเพราะว่าใส่แว่นได้กับทุกแบบเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็น สวัสดีค่ะมิมี่นะคะจากร้านแว่นตา จี จี Glasses ค่ะ ในคลิปนี้นะคะมี่จะมาบอกเคล็ดลับการเลือกแว่นตาให้เข้ากับรูปหน้ากันค่ะ จะมีเคล็ดลับอะไรบ้างไปดูในคลิปนี้กันค่ะ รูปหน้าแรกนะคะ เรียกว่าสาวๆรูปหน้านี้กันเยอะมาก และมี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ยกมือนั่นก็คือรูปหน้ากลมนะคะ รูปหน้ากลมค่ะ เทคนิคง่ายๆ คือถ้าเราหน้ากลมให้เลือกสิ่งตรงข้ามก็คือเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เช่นแบบนี้นะคะ นี่เราหน้ากลมก็เลือกแว่นตาเหลี่ยมไปเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เรียกว่า double bar ค่ะ หรือว่าทรงมีคานก็จะมีความชิคๆเก๋ๆนอกจากนั้นนะคะ ตัวแว่นยังมีความเป็น oversize ที่เวลาใส่แล้วนะคะ รูปหน้าเราอ่ะก็จะดูเรียวเล็กขึ้นด้วยค่ะ แบบที่สองนะคะก็นี่ค่ะจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ค่ะ เหลี่ยมแบบไม่มี double bar ก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้มีความ oversize หน่อยๆ อะไรอย่างนี้ก็จะช่วยพรางแก้มของเราได้ดีค่ะ แล้วก็อ๋อรุ่นนี้ค่ะ รุ่น rimless หรือว่าไร้กรอบนะคะ เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบ must have อะควรมี เพราะว่าใช้ได้กับทุกรูปหน้าเลยนะทุกคนไม่ว่าเราจะรูปหน้าเหลี่ยม รูปหน้ากลม รูปหน้าหัวใจ รูปหน้าเพชร รูปหน้าไข่ รุ่นนี้สามารถใส่ได้หมดเลย และที่สำคัญของเขาก็คือความพิเศษนะคะ สามารถเปลี่ยนทรงของตัวกรอบนี้ได้ด้วย เช่น ถ้าเรารูปหน้ากลมเราก็เปลี่ยนเป็นเหลี่ยมใหญ่ๆหน่อย หรือว่าถ้าเรารูปหน้าไข่ก็เป็นทรงนี้ไปเลย หรือถ้าเรานะคะรูปหน้าแบบรูปหน้าเหลี่ยมเราก็สามารถใส่ทรง cat eye ได้ด้วยค่ะ กับรุ่น rimless ไร้กรอบเรียกว่า must have นะคะ มากันที่รูปหน้าต่อไปเลยค่ะ รูปหน้าไข่นะคะ ใครที่รูปหน้านี้บอกเลยว่าโอ้โห เป็นที่น่าอิจฉาเพราะว่าใส่แว่นได้กับทุกแบบเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยม oversize ใส่แล้วเขาก็จะดูมีความแฟชั่นเก๋ๆชิคๆหน่อยอะไรประมาณนั้น หรือว่าเขาจะใส่เป็นทรงหยดน้ำนะคะ หรือว่าทรงราวก็ใส่สวย เพราะว่าหน้าเขามีความเป็นรูปไข่เอยอะไรเอยนะคะ และรูปหน้าที่สามนะคะ รูปหน้าเหลี่ยม ถ้าเรารูปหน้ากลมต้องเลือกแว่นทรงเหลี่ยม แล้วถ้าเรารูปหน้าเหลี่ยมต้องเลือกแว่นทรงอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเลือกแว่นทรงออกแนวกลมๆหรือว่าทรงหยดน้ำนั่นเองค่ะ ช่วยลดความเหลี่ยมบนใบหน้าของเราให้ดีขึ้นนะคะ เช่นทรงไหนก็ทรงนี้อันเนี้ย rimless รุ่นเนี้ยได้เลยนะคะ ไม่ต้องปรับทรงอะไรเลย ก็จะใส่สวยดูดีมากๆค่ะ หรือว่าเป็นทรงหยดน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าอยากใส่ทรงเหลี่ยมได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นเหลี่ยมแบบเหลี่ยมมนๆหน่อยที่ไม่ได้เหลี่ยมมากนะคะ ทุกคนหรือว่าใส่หยดน้ำผสมกับทรงเหลี่ยมด้านบนเป็นทรงคัพเค้กอันเนี้ยก็ใส่สวยค่ะ รูปหน้าต่อไปนะคะ รูปหน้าหัวใจค่ะ ก็จะแนะนำเป็นทรงที่มีความแบบกลมๆด้านล่างนะคะ ไม่ได้ทรงเฉี่ยวมากอะไรประมาณนั้น ก็ทรงนี้ก็ได้ค่ะทุกคนเป็นทรงแบบมนๆหน่อย แล้วก็มี detail ด้านบนนิดๆนะคะ ตัวเนี้ยก็สามารถใส่กับรูปหน้าหัวใจได้ค่ะ หรือว่ารูปหน้าหัวใจนะคะ จะใส่ทรงราวก็ได้เหมือนกันค่ะ จะช่วย balance ใบหน้าของเราให้ดีขึ้นนะคะ และนี่คือเทคนิคการเลือกแว่นคร่าวๆสำหรับสาวรูปหน้า สี่ แบบ หรือว่าถ้าใครนะคะอยากรู้ว่าอยากดูทรงไหนเป็นพิเศษ อยากให้เจาะรูปหน้าแบบไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ